สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้เรามาฟังเรื่องราวความรักดีๆนะคะของดาราอาวุโสหนึ่งท่านที่เนื้อคู่ของเขานะคะเป็นถึงแบบสุดยอดยอดหญิงอะค่ะเศรษฐีนีนะคะอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะคะชื่อของนักแสดงนะคะก็คือคุณฉือฉงรุ่ยนั่นเองคุณฉือฉงรุ่ยนั้นรับบทนะคะเคยรับบทเป็นพระถังซัมจั๋งค่ะนั้นเป็นชีวิตหน้าจอนะคะส่วนชีวิตส่วนตัวนั้นนะคะก็ได้แต่งงานกับคุณเฉินลี่หัวนะคะเป็นเศรษฐีนีของเมืองจีนแล้วก็มูลค่าในทรัพย์สินของเธอนะคะมีถึงห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดพันล้านหยวนก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านหยวนกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วข่าววันนี้นะคะของประเทศจีนก็คือวันนี้วันที่เจ็ดนะคะมกราคมปีสองพันยี่สิบสามก็ได้เปิดเผยออกมาว่าคุณเฉินลี่หัวนะคะเธอก็ได้ทำพินัยกรรมล่วงหน้าเอาไว้แล้วล่ะค่ะโดยการมอบทรัพย์สินทั้งหมดของเธอเลยนะคะคือให้กับสามีเลยค่ะคือลงชื่อคุณฉือฉงรุ่ยเอาไว้เลยนะคะโอ้โหเรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในประเทศจีนเป็นจำนวนมากแล้วก็แน่นอนว่าการนินทาซุบซิบเล็กๆน้อยๆนะคะมันก็ต้องมีอยู่แน่นอนบางท่านก็ยินดีไปด้วยนะคะกับความเรียกว่าอะไรดีความโชคดีนะคะโดยความความรักที่คุณเฉินลี่หัวมีต่อคุณฉือฉงรุ่ยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วบางท่านก็รู้สึกแบบเออก็เป็นธรรมดาเนาะคนก็จะพูดถึงฝ่ายชายไปในแง่ที่ไม่ดีแต่ว่าคู่นี้นะคะฝ่ายชายไม่ได้มีเรื่องราวอะไรในแง่ที่ไม่ดีเลยยกเว้นว่าฐานะคือคือไม่รวยไม่รวยเท่าคุณเฉินลี่หัวเท่านั้นเองผู้เป็นภรรยาแล้วก็คุณเฉินลี่หัวก็มีอายุมากกว่านะคะมากกว่าคุณฉือฉงรุ่ยก็ประมาณสิบกว่าปีนะคะก็คือประมาณสิบเอ็ดปีแต่ว่าคู่นี้เขาแต่งงานกันมาแล้วยี่สิบแปดปีนะคะแล้วก็มีลูกๆด้วยกันสามคนค่ะเพราะฉะนั้นของเขานะคะคู่ของเขามันเป็นคู่แท้ไปแล้วแหละเพราะว่าแต่งงานกันมายี่สิบแปดปีก็ถือว่านานแล้วอะนะคะ ที่สำคัญก็คือคู่นี้เขารักใคร่กันมากๆค่ะแล้วก็เป็นที่รู้กันดีทั้งวงการบันเทิงแล้วก็ทั้งวงการไฮโซของจีนนะคะเราไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะคำว่าไฮโซของจีนแต่เอาเป็นว่าในทุกๆวงการของประเทศจีนเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณทั้งคู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินลี่หัวแล้วก็คุณฉือฉงรุ่ยเนี่ยรักใคร่กันมากๆเพราะว่าเวลาเขาเดินไปไหนเนี่ยเขาก็จะจับมือกันเดินค่ะก็เป็นอะไรที่ที่ดีนะคะคือดูแล้วก็โอ้ดีจังเลยเป็นคู่รักที่รักกันมานะคะยี่สิบแปดปีแล้วแต่งงานกันมาแล้วหลังจากแต่งงานก็ยังคงประคับประคองแล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันตลอดเวลาค่ะก็มีชาวเน็ตบางท่านนะคะก็ยังพูดกันติดตลกว่าน่าจะเป็นผลบุญจากการที่เขาเนี่ยรับบทเป็นพระถังซัมจั๋งแล้วก็ธุดงค์นะคะไปที่อินเดียไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาได้สำเร็จในละครนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะพวกเราก็ยินดีกับคุณฉือฉงรุ่ยด้วยนะคะแต่ทีนี้นะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคุณฉือฉงรุ่ยเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีชื่อในพินัยกรรมนะคะแต่ว่าเขาก็ได้เหมือนกับว่าประกาศเจตนารมณ์ของตนเองออกมาว่าเขาน่ะคงจะไม่ไม่รับไว้ทั้งหมดนะคะคือเขาจะแบ่งเลยทันทีให้กับลูกชายให้กับลูกๆทั้งสามคนของเขานะคะโดยที่การันตีไว้ที่คนละสิบแล้วล่ะค่ะก็คือ สิบพัน นะคะก็คือ หนึ่งหมื่น ล้านหยวนเนี่ยก็คือให้ลูกๆนะคะก็พูดถึงข้อมูลก็คือพูดไว้เท่านี้ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังให้เหตุผลต่อไปว่าเนี่ยจะมีสมบัติหรือไม่มีสมบัติอะไรนะคะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเพราะว่าเขาอะรักภรรยาอย่างสุดหัวใจนะคะแล้วเขาก็ก็ขอแค่มีคุณเฉินลี่หัวอยู่ใกล้ๆเขาอยู่เป็นแบบเพื่อนกันไปอย่างนี้นะคะให้ทั้งสองคนก็คือแก่ไปด้วยกันเนี่ยเขาก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะค่ะโอ้โหอันนี้ก็หวานเข้าไปอีกนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอาจจะอยากรู้ว่าคุณเฉินลี่หัวเนี่ยเศรษฐีนีอันดับหนึ่งของจีนนะอายุเท่าไหร่นะคะตอนนี้เธออายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วล่ะค่ะแล้วเธอนะคะก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานค่ะตามสถิตินะคะก็คือที่มีการบันทึกไว้ก็คือมูลค่าทรัพย์สินของเธอนะคะคือมีมูลค่า ห้าหมื่น นะคะมากกว่า ห้าหมื่น ล้านหยวนขึ้นไปค่ะแล้วก็ต้องการที่จะทิ้งนะคะทรัพย์สินทั้งหมดของเธอเนี่ยให้กับสามีของเธอนี่แหละค่ะก็มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะคะที่เออนี่คือคุณฉือฉงรุ่ยพูดว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่พอมาพูดถึงเรื่องพินัยกรรมเรื่องอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าภรรยาของเขาอะคิดถึงเรื่องเรื่องที่ที่จะต้องจากกันในในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะเขาก็ยังมีการพูดถึงว่าเนี่ยทำทำเร็วไปทำพินัยกรรมอะทำเร็วไปนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้ต้องการไอ้ตรงนั้นที่ภรรยาเขามอบให้นะคะอืมก็เนาะเนาะคนที่อยู่ไกลๆก็จะพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะส่วนคนที่อยู่ภายนอกนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วจะมักมองโลกในในแง่ที่ไม่ดีเท่าไหร่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงที่รวยมากๆกับกับผู้ชายที่เป็นคนหล่อเป็นดาราอะไรแบบนี้นะคะก็มีเรื่องราวของความซุบซิบกันไปค่ะและนี่ก็เป็นเนื้อข่าวทั้งหมดที่มีอยู่บนเว็บไซต์ออนไลน์นะคะทีนี้เราก็มาเมาส์กันนิดนึงก็เมาส์เรื่องของ ของคนอื่นสมบัติก็ของคนอื่นนะคะเราเป็นชาวบ้านหนึ่ง สอง สามจริงๆแล้วคือหวานอยากพูดถึงเรื่องของการทำพินัยกรรมนี่แหละค่ะการทำพินัยกรรมนะก็ดีนะหวานว่าเพราะว่ามันเป็นการเตรียมการหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนรวยระดับนี้แล้วมีญาติพี่น้องเยอะๆแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นอะไรไปนะคะอาจจะเกิดการแบบแข่งแย่งกันหรือว่าคือมันจะเกิดความวุ่นวายอ่ะถ้าไม่มีอะไรที่เป็นเอกสารอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในในเหมือนกับหนังหรือภาพยนตร์หรือว่าละครในสมัยเก่าถ้าจะแบบโกงกันจริงๆขนาดมีเอกสารขนาดนี้นะคะเขาก็ยังมีการฆ่ากันได้เลยแต่นี่มันก็ยุคปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอะไรอย่างนี้ก็การทำเป็นเอกสารไว้ก็น่าจะดีที่สุดแหละนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆที่รับฟังข่าวคราวนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ของทั้งสองคนนี้ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ไม่คุ้นเคยกับพวกเขาก็ตามนะคะ เพราะคนหนึ่งก็เป็นเศรษฐีนีอันดับหนึ่งของประเทศจีนแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นดาราอาวุโสมากๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก็เล่นเป็นพระถังซัมจั๋งมาตั้งแต่รุ่นนู้นเลยนะคะ รุ่นรุ่นที่หวานยังแบบว่าเล็กๆอ่ะเล็กนะคะ ตอนนั้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแต่พอดีนะคะ <laughs> พูดจาดีๆนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่นะคะ ในการอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วก็ซีรีส์จีน แล้วก็รวมทั้งภาพยนตร์ด้วยค่ะ สำหรับวันสุดสัปดาห์สบายๆแบบนี้นะคะ วันเสาร์ก็คงไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนะคะ รัวๆกันต่อ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์วันอื่นๆแล้วกันค่ะ ก็คอยติดตามนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามนะคะ คลิปต่างๆ แล้วก็คอนเทนต์ แล้วก็ลิงก์ต่างๆได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็พูดคุยกันอยู่ในนั้นได้นะคะ ก็เป็น แฟนเพจที่ขนาดไม่ใหญ่มากแล้วค่ะ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ <laughs> หวานก็ไม่ได้มีตังค์ทำโฆษณากับพี่มาร์คเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่มีค่ะ เอาเป็นว่าเราอยู่กันแบบว่าคนที่เป็นคอเดียวกัน แล้วก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันนะคะ ว่าเราจะได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยได้รู้จักกันไหมนะคะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ